ไง ฉันชื่อว่าอัลมามาจากเดนมาร์ก กดไลค์และติดตามด้วยนะ พ่อแม่ฉันเจอกันที่โคเปนเฮเกน พ่อฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์และหาเงินไม่ได้มาก เรียกนี่ว่าเงินเดือนเหรอ เงินแค่นี้ซื้อยาสีฟันยังแทบไม่ได้เลยนะ ตอนที่จูดิตกับฉันเกิดมา พ่อแม่เราก็ตัดสินใจหย่ากัน เธอดูไม่เหมือนฉันเลยอะแต่ว่าลูกคุณเป็นแฝดนะ เธอได้ผมเหมือนพ่อมา ฉันไม่อยากจะนึกถึงไอ้ขี้แพ้นั่นนะ แม่ฉันทิ้งฉันในโรงพยาบาล ไม่เป็นไรลูก เราไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ได้ข่าวคราวจากแม่หรือว่าแฝดเลยตั้งแต่นั้น ตอนฉันสี่ขวบพ่อก็ยอมแพ้กับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ พ่อได้งานใหม่แล้ว เราจะย้ายบ้านกันเอามา ไม่นานเราก็ไปที่เกาะฟาโร บ้านใหม่ของเราอยู่บนเกาะร้างเล็กๆ และพ่อฉันทำงานเป็นผู้ดูแลประภาคาร แล้วเราก็อยู่ที่นั่น แม่กับจูดิธจะมาเยี่ยมเราไหมคะ ลืมพวกเธอเถอะ เราอยู่กันเองได้นะ พ่อไม่ได้โกหก อยู่ในประภาคารแล้วสุดยอดเลย เราเปิดไฟด้วยกันตอนที่อากาศไม่ดี และตอนอากาศดีเราก็ล่องเรือไปหาปลาในทะเล คุณเป็นใครเนี่ย ผมชื่อนิโคสัน ชาวประมงจากเกาะใกล้เคียง พ่อกับคุณนิโคสันคุยกันถูกคออย่างรวดเร็ว แล้วเราก็หาปลาด้วยกัน ฉันมีของขวัญมาให้เธอนะเอามา โอ้สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันแกะโลมาเองเลยนะ เก็บไว้เป็นเครื่องรางเนอะ เกาะข้างเคียงชื่อว่าวาก้าใหญ่กว่าที่นี่มาก ที่นั่นมีเมืองทั้งเมืองเลย ตอนฉันเริ่มเข้าเรียนพ่อก็พาฉันไปที่นั่นด้วยเรือ โอ้ดูเธอสิ คนป่าจากเกาะบ้านนอกนี่นะ ที่นั่นมีเน็ตใช้หรือเปล่าเนี่ย ถอยไปเลยนะไม่งั้นโดนจับแน่ ไปเหอะพวกนี้เพี้ยนน่ะ โอเคไหม โอเคสุดๆเลย ฉันลิลลี่ ฉันอยากจะเป็นนายอำเภอเก่งๆเหมือนพ่อ ลิลลี่เป็นเพื่อนสนิทของฉัน วันหนึ่งเราดูช่องไดอารี่ส่วนตัวกันอยู่ในห้องฉัน ข้อความเข้าน่ะ มาจากใครก็ไม่รู้ นี่มัน โอ้ว้าว นอกจากผมเธอแล้วก็เหมือนเธอเป๊ะเลยนะ นั่นจูดิต ฉันไม่รู้เรื่องแม่หรือว่าแฝดเลย รู้ไหมว่าฉันช็อกขนาดไหนตอนได้ข้อความจากเธอน่ะ เธอคิดว่ายังไงบ้าง ไม่เห็นเข้าใจเลย เธอบอกว่าให้รีบออกจากเกาะไปซะ เธอคงจะแค่อำเล่นน่ะใช่ไหมทำไมล่ะ ฉันจ้องมือถือเขม็ง แต่เธอก็ไม่เปิดอ่าน ลิลลี่ค้างบ้านฉันและไม่นานเราก็หลับ แต่ฉันหยุดคิดถึงจูดิตไม่ได้ พ่อกลับมาดึกดื่นหลังจากหาปลาในเย็นวันนั้น เล่าเรื่องแม่กับจูดิตหน่อยสิ หนูควรรู้ความจริงนะ เฮ้ย ก็ได้ ถ้าลูกอยากจะรู้จริงๆ แม่ลูกแต่งงานกับเศรษฐีคนหนึ่งหลังจากเราหย่ากัน เธอกับจูดิตตัดพวกเราแล้ว วันนี้จูดิตส่งข้อความมาหาหนู หมายความว่ายังไงอะ ช่วงนี้พ่อเห็นสามีใหม่ของแม่ในข่าว มีพูดถึงจูดิตด้วยนะ ดูเธอจะเป็นตัวปัญหาทีเดียว ลูกไม่ควรจะคุยกับเธอนะ นั่นอาจจะแค่แกล้งกันเฉยๆ ถ้าเป็นพ่อพ่อจะบล็อกเบอร์เธอไป แต่เธอเป็นแฝดหนูนะ ทั้งจูดิตกับแม่ลูกไม่แคร์เราหรอก สิ่งสำคัญก็คือเรามีกันและกันเนอะ เช้าวันถัดมาพ่อพาลิลลี่กับฉันไปส่งที่โรงเรียน ที่นั่นอันตรายมากเลย ทำไมล่ะ ฉันแชทกลับไปแต่เธอก็ไม่อ่าน ในเย็นนั้น account ของเธอก็โดนปิด ในตอนเย็นฉันเดินบนหาด แล้วคิดถึงคำพูดของจูดิต พ่อคงจะพูดถูก เธอแค่ปั่นหัวฉันเล่น พอรู้ตัวอีกที ฉันก็มาถึงอีกฝั่งของเกาะ พ่อกับฉันแทบไม่มาตรงนั้น ฉันกำลังจะกลับบ้านแต่ก็เห็นเงาบางอย่างท่ามกลางหินผา นั่นใครเนี่ย พอฉันพยายามเข้าไปดูใกล้ๆเงานั้นก็หายไปในหมอก เฮ้ย ฉันคงจะจินตนาการไปเอง กว่าฉันจะกลับถึงประภาคารฟ้าก็มืดแล้ว สายลมแรงพัดโหมและพายุก็เริ่มก่อตัว พ่อยังไม่กลับจากวาก้าเลย ท่านจะทำยังไงเนี่ย จู่ๆฉันก็ได้ยินเสียงทุ้ม ช่วยด้วย ฉันหันไปก็เห็นชายหนุ่มเดินมาที่ชายหาด นี่ นายเป็นใครเนี่ย ช่วยด้วย เขาเกือบล้มใส่ฉันแต่ฉันก็ช่วยพาเขาไปที่ประภาคาร เกิดอะไรขึ้น นายมาจากไหนเนี่ย เธอ ฉันรู้จักเธอนะ นี่อย่าตายใส่ฉันนะ ได้ยินไหม เฮ้ย เหมือนยังหายใจอยู่ พ่อ พ่อกลับมาแล้ว พ่อเหนื่อยจังเลย ปาฏิหาริย์จริงๆที่ถึงบ้านปลอดภัยในอากาศแบบนี้ นั่นใครนะ หนูเจอเขาที่ชายหาด เขาเป็นลมไป สงสัยจะเจอพายุมาแน่เลย โอเค คืนนี้เขาอยู่ได้ พรุ่งนี้ค่อยคิดว่าจะทำยังไง ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีหมอมา ฉันอยู่ในห้องนั่งเล่นตลอดคืน หนุ่มคนนี้หายใจแรงมาก เขาดูจะฝันร้ายอยู่ เช้าวันถัดมาก็มีคนปลุกฉัน เอ้า นายตื่นแล้ว โอเคขึ้นไหม นายชื่ออะไรอะ เย็นก่อนฉันปวดหัวจังเลย ฉัน เอียนละมั้งนะ มั้งเหรอ ฉันจำได้แค่นั้นน่ะ เดี๋ยวสิ ไม่ ฉันจำเธอได้ หน้าเธอกับผมสีแดง มีอะไรอยากจะบอกพ่อไหม หนูงงไปหมดแล้วอ่ะ พ่อ สาบานได้ หนูเพิ่งเคยเจอเขา เขาอาจเคยเจอจูดิต เธอผมสีน้ำตาลไม่ใช่สีแดงนะ เราตั้งใจจะพาเอียนไปเกาะวาก้าแล้วก็ติดต่อตำรวจ แต่พายุก็ยังไม่สงบเลย จากที่พยากรณ์อากาศบอก พายุจะยังอยู่อีกสองสามวัน อากาศแบบนี้เราออกจากเกาะไม่ได้แน่ พ่อโทรหาคุณนิโคสันให้ถามชาวประมงท้องที่ว่ารู้จักเรื่องเอียนบ้างหรือเปล่า ระหว่างนั้นฉันก็โทรหาลิลลี่ ว้าวชีวิตเธอเหลือเชื่อเลย ฉันจะพยายามหาหนุ่มปริศนาคนนี้ให้เองนะ เธอจะบอกนายอำเภอเรื่องเอียนใช่ไหมะฝันไปเถอะ ฉันจะสืบหาด้วยตัวเองก่อน ฉันอยากจะเป็นตำรวจไง จำได้ไหม ภายหลังพ่อก็ค้นหาทั้งหาด แล้วก็กลับมาพร้อมข่าว พ่อเจอเรือยนต์ที่พังเสียหายใกล้โขดหิน เอียนคงจะขับเจ้านั่นมา เดี๋ยวพ่อแจ้งตำรวจเลยนะ แต่ว่าไม่นานพ่อก็รู้ว่าบนเกาะไม่มีสัญญาณ เยี่ยมเลย ไฟดับไม่มีเน็ตใช้ด้วย โอ้ย ไอพายุบ้านี่ พอเราโดนตัดขาดจากโลกภายนอกแบบนี้ทำให้ฉันไม่สบายใจเลย คืนนั้นฉันสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงร้องผวา ไม่ไม่ ผมไม่ทำ นี่ตื่นสิ เอามา เฮ้ยทำฉันกลัวแทบตายแน่ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะเช้าวันถัดมาพ่อไปที่อีกฝั่งของเกาะ หวังว่าตรงนั้นจะมีสัญญาณนะ ลูกกับเอียนไปหาเทียนในตู้เก็บของตอนพ่อไม่อยู่นะ อย่าอยู่กันมืดๆล่ะ ดูท่าเธอคงไม่ได้มาที่นี่นานเลยนะ เงียบๆแล้วช่วยหานะ มีใครเล่นไวโอลินด้วยเหรอ ฉันเคยเข้าโรงเรียนดนตรีตอนเด็กๆ แต่เล่นห่วยไม่นานก็ยอมแพ้ อืม ฉันต้องแปลกใจที่เอียนหยิบคันชักออกมาแล้วก็เริ่มเล่น เขาเล่นเก่งมากเลย ว้าวนายนี่มันเซียนดนตรีชัดๆเลยอะดูท่าไวโอลินจะมีความหมายกับฉันมากเลย เสียงมันชวนให้สงบใจ เหมือนตัวตนของเธอ เอียนมองตาฉันแล้วทำไมไม่รู้ ฉันถึงอายขึ้นมา เราจุดเทียนกันเถอะ พ่อกลับมาในตอนเย็น พ่อยังติดต่อใครไม่ได้ แต่ในตอนเช้าทะเลก็สงบลงหน่อย พ่อไปวาก้านะ พวกลูกอยู่ที่นี่ ตอนแรกฉันก็อยู่บ้านกับเอียน แต่แล้วฉันก็ออกไปเดินเล่น ช่วงนี้เกิดเรื่องแปลกๆเยอะจังเลยอะอยากรู้จังเลยว่าคำเตือนของจูดิตเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามีอะไรจริงๆนะ แต่ว่าเธออยู่ที่โคเปนเฮเกนไม่ใช่ที่ฟาโรนะ วินาทีต่อมาฉันก็ได้ยินเสียงก็เลยเดินตามไป ไม่นานฉันก็ซ่อนตัวหลังโขดหิน แล้วก็เห็นชายใส่เครื่องแบบสองคน วัยรุ่นสองคนนี้ไปได้ ถ้าจับกลับมาไม่ได้เราโดนไล่ออกแน่ ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หรือชายพวกนั้นเป็นใคร แต่แล้วคนหนึ่งก็เดินไป ฉันพยายามหาว่าเขาไปไหน แต่แล้ว ได้ตัวแล้ว พวกเขาจับฉันแล้วพาไปที่ไหนไม่รู้ ปล่อยฉันนะ อย่าคิดหนีอีกรอบเชียวนะ เรามาหยุดที่โขดหินตรงสุดปลายของเกาะ ฉันต้องช็อกที่เห็นประตูเหล็กขนาดใหญ่ อะไรเนี่ย เมื่อเข้าไปฉันก็พูดไม่ออกเลย มันเป็นศูนย์รวมที่มีที่พักอาศัยและห้องเรียนซ่อนอยู่ในหินผา พวกเขามียิมในนี้ด้วย ยามขังฉันไว้ในห้องหนึ่งแล้วก็ไป กะแล้วว่าต้องโดนจับได้ คิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นหรือไงอะจูดิต เธอเรียกฉันว่ายังไงนะ นี่เป็นอิสระแล้วเพี้ยนเลยเหรอ เธอจูดิต ฉันเคท เราอยู่ในโรงเรียนประจำเหม็นอับสำหรับเด็กมีปัญหาไงล่ะ เธอคิดว่าฉันเป็นจูดิตเหรอ แฝดฉันก็อยู่ที่นี่เหรอ ฉันพยายามซ่อนความประหลาดใจและสืบให้มากขึ้น จริงของเธอนะ ความทรงจำฉันหายไป แล้วนี่ที่นี่โรงเรียนประจำงั้นเหรอ นี่เอาจริงดิ พ่อแม่ไฮโซชอบส่งลูกมาที่นี่ตอนที่ไม่อยากจัดการแล้ว ครูใหญ่เราเป็นโรคจิตเต็มขั้น เขาทำการทดลองกับเราอะทดลองเหรอ เขาให้เราวาดรูปฟังเพลงแปลกๆ และตอบแบบสอบถามโง่ๆ โรงเรียนนี้ผิดกฎหมายแต่ไม่มีใครแคร์ เพราะว่าสปอนเซอร์เงินหนาเวอร์ แต่ไม่เอานะเลิกแกล้งเถอะนะ ตอนนั้นฉันเห็นตราคุ้นๆบนกำแพง ยามมีรูปแบบนี้บนเครื่องแบบด้วยอะทำไมแปลกใจนักล่ะ ก็แค่ตราประจำโรงเรียนเอง ทำไมไม่รู้มันถึงคุ้นตาฉันมาก เคยเห็นที่ไหนกันนะ มันดูแปลกมาก ที่โรงเรียนนี้มีไฟฟ้าใช้ ในเย็นนั้น ยามพาเราไปที่ห้องอาหาร ครูใหญ่เราเป็นตาแก่น่ารังเกียจนะ คุณนิโคสันเหรอ เธอจำได้จริงด้วย ฉันถึงรู้ว่าทำไมตราโรงเรียนถึงคุ้นตานัก คุณนิโคสันเอารูปสลักรูปนี้มาให้ฉันตอนเด็กๆไง ฉันอยากจะคุยกับเขาแต่เขาก็ไปซะแล้ว อยู่ที่นี่แย่ขนาดนั้นเลยเหรอล้อเล่นหรือไงเนี่ย กองทัพยังไม่เข้มเท่านี้เลย มีเด็กคนหนึ่งโดนส่งมาที่นี่ แค่เพราะว่าเขาฝันร้ายด้วย ฉันรู้ว่าเคสคงพูดถึงเอียนแน่เลย เขาคงจะหนีออกมาจากโรงเรียน ยามริบมือถือของนักเรียนทุกคนเอาไว้ แต่พวกเขาไม่ได้ค้นตัวฉัน ฉันก็เลยแอบถ่ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ ก่อนเข้านอนยามก็พาฉันไปที่ห้องคอมพิวเตอร์ มีคนอยากจะคุยด้วยอ่ะ จูดิต แม่เหรอ ลูกรักเป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนทุกคนน่ะ คือแม่นึกว่าฉันเป็นแฝด ฉันตัดสินใจตามน้ำไป แย่มากเลย ที่นี่แย่ชะมัด จะให้รู้สึกยังไง แม่หวังว่าลูกจะเปลี่ยน แม่หวังจริงๆนะ ระหว่างคุยกันฉันรู้ทุกอย่างที่อยากรู้ จูดิตเพิ่งรู้เรื่องของฉันไม่นานมานี้ เธอร้องอยากจะพบฉันทันที แต่แม่ก็คัดค้าน จากนั้นพ่อเลี้ยงเศรษฐีของจูดิตก็ตัดสินใจส่งเธอมาที่โรงเรียนนี้ เขาเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์รายใหญ่ของที่นี่ แต่ว่าแม่ทิ้งอาม่าทำไมจะทำอะไรเหรอ แม่บอกไปหลายครั้งแล้วไง แม่จะเอาเด็กสองคนมาทำอะไรอ่ะ ลูกควรจะขอบคุณนะที่แม่เลือกลูก อาม่าก็เป็นแค่คนอื่นเท่านั้นแหละ ฉันไม่เคยเจ็บใจขนาดนี้เพราะว่าคำพูดของใครมาก่อน ก็เลยวางสายเพราะว่าหงุดหงิด คืนนั้นฉันตื่นขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกมีคนจ้องมอง อาม่าตื่นสิ ตอนแรกฉันหนาววูบเลย แต่แล้วก็จำได้ว่าเป็นเอียน นายมาทำอะไรที่นี่ ช่วยเธอหนีไง ว้าวไปเอาคีย์การ์ดมาจากไหนเนี่ย สาวคนหนึ่งที่หนีไปได้ให้มา จะว่าไปเขาอยากเจอเธอมากเลยนะ จูดิตรอเราอยู่ข้างนอก เราไม่มีเวลาคุย เรารีบไปที่ประภาคาร ฉันเพิ่งรู้สึกปลอดภัยก็ตอนที่เข้ามาแล้ว ผมของเธอ ก็ฉันเป็นตัวแสบนี่ ดีใจจังที่เจอเธอสักที ดีใจที่ได้เจอเหมือนกันนะ จูดิตบอกว่าไปได้ยินที่พ่อเลี้ยงกับคุณนิโคสันคุยกัน ฉันก็เลยรู้ว่าพวกเขาจะส่งฉันไปที่โรงเรียนประจำ และเธออยู่ที่นั่นด้วย ฉันเจอโซเชียลมีเดียของเธอและพยายามเตือน แต่พวกเขาริบมือถือฉันแล้วก็ปิดแอคไปอะตอนเธอไม่อยู่ ฉันจำทุกอย่างได้ ฉันมาจากครอบครัวไฮโซและเล่นไวโอลินตั้งแต่เด็กเลย พ่อแม่ทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อปั้นฉัน แต่ว่าตารางของฉันมันแน่นมากจนฉันนอนไม่หลับแล้วก็เริ่มฝันร้าย หมอหลายคนพยายามช่วยฉัน แต่ฉันทำคอนเสิร์ตล่มและพ่อแม่ก็ส่งฉันไปที่โรงเรียน แต่นายก็ไม่ดีขึ้นใช่ไหมเฮ้ยฉันมีแต่แย่ลง ก็เลยหนีมาแล้วก็เหยียบหินลื่นและหัวกระแทกกับหินเข้า เพราะงั้นฉันก็เลยจำอะไรไม่ได้ไปพักหนึ่งเลย ฉันเสียใจด้วยที่ทั้งคู่ต้องเจออะไรแบบนั้นมานะ พ่อไปไหนเนี่ย ยังไม่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานเลย เราตัดสินใจรอพ่อที่ประภาคาร อ้าวสัญญาณมาแล้ว ฉันพยายามส่งวิดีโอที่ถ่ายไว้ที่โรงเรียนให้ลิลลี่ แต่สัญญาณก็อ่อนเกิน ในที่สุดพ่อก็กลับมา จูดิตนั่นลูกเหรอ ตอนเราบอกทุกอย่างให้ฟังพ่อก็ผวาเลย เราต้องออกไปจากที่นี่แล้วก็ไปที่เกาะวาก้า เรารีบขึ้นเรือแล้วก็เดินทาง หมอกหนามากจนเราแทบมองไม่เห็นอะไรเลย แต่ไม่นานเราก็ถึงฝั่ง นี่ฉันคิดไปเองหรือว่าถึงเร็วจริงอะไม่ได้คิดไปเองหรอก เมื่อเราเจอคุณนิโคสันและประตูดูคุ้นๆ ฉันก็คิดว่าตัวเองจะเป็นบ้าไปแล้ว นี่ตั้งใจจะพาเรามาที่นี่เหรอ แบบนี้ดีที่สุดแล้วลูก คุณทำได้ดีมากคุณผู้ช่วย ผู้ช่วยเหรอ พ่อรู้ทุกอย่างเลยเหรอ ตอนการงานของพ่อตกต่ำ คุณนิโคสันก็เสนองานเป็นผู้ช่วยวิจัยให้พ่อทำ ประภาคารเป็นแค่ฉากหน้านะ โรงเรียนประจำนี้เป็นโครงการส่วนตัวของฉัน ฉันเรียนเรื่องอารมณ์และพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นมีปัญหา และพ่อเธอก็ช่วยได้ดีมากเลยนะ อาม่าลูกควรจะอยู่ที่โรงเรียนจนกว่าจะใจเย็นลงนะ ทำแบบนั้นได้ยังไงอะจูดิเป็นลูกพ่อนะ โรงเรียนมีกฎเข้มแต่ว่าก็เพื่อลูกเองนะ เข้าไปเลย สถานการณ์ดูสิ้นหวังเราหนีไปไหนไม่ได้เลย แต่แล้ว นี่ตำรวจอย่าขยับนะ ฉันได้ข้อความจากเธอ บอกให้อยู่บนเรือแล้วก็ก้มหัวเอาไว้ไง นี่หนูเป็นคนไขคดีนะ แกไม่รู้แล้วว่าเล่นกับใครอยู่ ตำรวจไม่ให้พวกเขาลอยนวลค่ะ โรงเรียนมีสปอนเซอร์ทุนหนา แต่เราก็ทวงความยุติธรรมได้ โรงเรียนโดนปิด และคุณนิโคสันกับพ่อฉันก็โดนจับกุม เธอรู้สึกโอเคไหม แย่มากแต่ฉันพยายามไม่สิ้นหวังนะ พ่อเลี้ยงเธอก็ลำบากงั้นเหรอ ใช่ เขากับแม่จะหย่ากันแล้ว ไม่นานแม่ก็มาที่เกาะฟาโรเพื่อรับจูดิต ก็ได้อาม่าเธอมากับเราก็ได้นะ แม่ได้เงินบางส่วนกับคฤหาสน์ใหญ่หลังหย่านะไม่ แม่เป็นแค่คนอื่นสำหรับหนู หนูจะไม่ไปไหนเหมือนกันน่ะหนูจะอยู่กับแฝดหนู แม่ไม่คิดจะเปลี่ยนใจเราด้วยซ้ำ ยังดีที่แม่เช่าบ้านให้เราบนเกาะวาก้า ฉันไม่อยากจะนึกถึงมันอีกแล้ว อดีตควรจะอยู่เป็นอดีต โอ้อาม่าเธอโชคดีจังเลยนะ ดูฝีมือแฟนเธอสิ นอกจากเขาจะเก่งกาจแต่ยังหล่อมากด้วยนะ หยุดนะ เอียเป็นอิสระจากพ่อแม่และเขาได้เข้าสถาบันดนตรี เราอยู่ต่างเมืองกันแต่ก็เจอกันบ่อยๆ จะว่าไปจูดิตกับฉันเข้าวิทยาลัย ส่วนลิลลี่ก็ทำตามฝัน และเรียนเพื่อเป็นตำรวจสืบสวน โรงเรียนประจำบนเกาะโดนปล่อยร้าง หวังว่ามันจะโดนทิ้งไว้อย่างนั้น